สบายดีพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งหมักทุเรียนลาว มาแต่ทางปากซองมันบ่
ตัวนี้ก็เป็นแบบนี้
แม่นๆ
นี่ทุเรียนลาว อันนี้เป็นหมักทุเรียนไทยได้พี่น้อง เป็นหมักทุเรียนไทยนี่ ลูกมันก็สิใหญ่กว่าพี่น้องใหญ่กว่า
แต่จะเอาลง TikTok YouTube
อันนี้เป็นหมักทุเรียน
สีมันก็งามก่อนเนาะ
ลาว
สีมันงามก่อน
ของไทยก็สิ เบิ่ง สวยงามมีคุณภาพก่อนพี่น้องนี่คุณภาพมันก็สิดีกว่า อันนี้ก็สิเป็นหมักลำไยลาวพี่น้องนี่
นี่ก็
กำลังแกะ
อันนี้ก็คือเฮานี่แหละนี่กระดอกกระเดน
ใช่
ว่าเขาเวียนลาวนี่
ก็สิหุ่นคือเจ้าตัวเอาเปาะแปะ
เขาเราหันแหนเขาเรากระเหลเอาปอแปะ
นี่ อันนี้ก็พ่อค้าเพิ่นกำลังปอกให้พี่น้อง
อืม
นี่ปอกหมักทุเรียนลาว
อีนางฉันมาเอาถ้วยหน่อยแทนนางน้อง เอากระตาดมาโลดง่ายๆกระตาดนะ
กระจาด เดือน8
ลูกสาวจะว่า
อืม
ดีเนาะมาซอย
เดื
คือบ่ซอยแกะ
อน 8มีแต่20,000นะว่าเดือนนี้ยังได้นะว่ามีเดือนหนึ่งค่ะเจ้าบ่ค่อยได้ใส่นะว่ามีแต่20,000
คือบ่ซอยพอแกะ
20,000บ่หรือกว่าเท่าไรดอกบ่ฮู้คือกันโอเคปอกซ้ำนั้นก็ได้นะอ้ายนี่
แกสิเองเด้อ
โอเคแกะเอง
กองเองอันนั้นวะ
ก็
นั่งอีก2หน่วยพุ่น
ขอชิมหน่อยหนึ่งเด้อ ข้อยอยากรู้ว่าของเรามันเป็นจั่งใด อุ้ยมีดหนาอีดี
วาดเบิ่ง
คล้ายๆอัน คันของไทยก็ว่าพวงมานี่ เอ้ยชะนี
ชะนีดื้อ
บ่แม่นหมอนทอง
ตัวได้เอาไว้พ่อใหญ่
ก้านยาว
นี่บางทีแบบตัวนี้เห็น
ชะนีชะนี
ต่างกันเอง สีเหลืองแบบของไทยมัน
นี่ของไทยบ่
บ่หาของลาวมันเสียงแบบไทย
สีเหลือง
ที่จริงตัวนี้มันเป็นตาเสะ
เด้โอ้สีงามอยู่เด้อพี่น้อง
แต่ว่ามันบ่คือกันเด้มักทุเรียน
นี่หวาน ตัวเตะ
โอ้หอมหอมหอม
ออกไปตะวงสี
โอ้ยต้นพอใหญ่เด้
สุกอยู่บ่วะตัวนี้ตัวอีนางฝาน
กินน้ำลายเอือกๆ
นี่แม่ค้าน้อยพี่น้อง
ตัวนี้เป็นตาบ่หวานเนาะหวานอยู่เด้อหวานนี่หวานอยู่บ่
แม่ค้าน้อยกำลังปอกทุเรียน หวานอยู่น้อยหนึ่ง
นี่เสียไปดิ
แต่หอมแห้งเด้อ หอมขนาด หอมแบบธรรมชาติ โอ้ยดูกเอาเปาะเอาแปะ
มีดมันใหญ่
เบิ่งแม่ค้าน้อย
บ่ได้เน่าติ
แม่ค้าสองแม่ค้าโอ้งามงามงาม
ซีมอยู่ได้จักบาท
โอ้เพิ่นปอกงามได้นี่
โอ้อย่าแข็งกระดาน ว่าโอ้ย เป็นกระดาน
เออของธรรมดาเด้อของลาวบ่คือของไทยเด้
นี่ เนาะเสียเลยเด้ นักซื่อๆได้แน่น ฮะ รู้สึก
ของไทยมันร้อยของไทย แต่ราคามันเด้มันครึ่งค่ากันว่าซั่นซะ <laughs> ไทยกับลาว
เออ
บ่น่าเอาเลย
แม่นเด้แนวเครื่องขาว
ครึ่งค่ากันได้
ราคาสิถูกกว่า
บ่แซ่บยังขมอีกนะ
30 70
ขมอีก
ของลาวสิโล 35,000 พี่น้อง แต่ของไทยก็สิโล 70,000 นี่ อันนี้สิ โอ้ ระวังมีด โล 35 ทุเรียนมา
เออ ตัวนี้ก็จับเบิ่งมีแต่นาย
เออ ทุเรียนลาวกับทุเรียนไทย
ตัวนี้คือแน่ตัวนี้
ราคา ราคาสิถืกกว่ากันครึ่งครึ่งเด้อ โอ้ ตัวนี้งาม
ที่เอาใบมีไงเนี่ย
เออ ตัวนี้งามเด้อพี่น้อง
ย่อใบของห้ำก็มีไงอยู่นะ อันนี้ผู้ซื้อเด้อ ปาดเนี่ยบ่ชำนาญปานใด
พ่อค้ากับมือใหม่พี่น้อง มือใหม่เพิ่นบอกว่าท่านล่ะ
โอ้ โอ้
ชำนาญปานใดอะ จับกล้องให้แหน่ บ่ต้องให้เห็นหน้าเขาดอก นี่ก็จะเปิดนี่
งามเบิดตัวนั้น
เอาตัวนี้ซะ นี่เดี๋ยวพี่น้อง
ตัวนี้งาม ตัวนี้สองอันนี้เสีย
เอาสูงๆ หน่อยติ
เดี๋ยวผิด
สูงๆ อีก เออ โอ้ย สีงามเด้อพี่น้อง พี่ เหลืองอร่าม ยกขึ้นอีกให้มันเห็นตัวนี้นะ เออ นี่ สีเหลืองอร่ามนี่ โอ้ ได้สามหน่วยพี่น้อง ยับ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  อ่ะ ให้เห็นหน้าพะเนี่ยบาดนี้
ก็เอาตัวงามไป
ได้สามหน่วย ทุเรียนลาวเฮา นี่ โอ้ อ้าว มา ปิด ปิด ปิด